คำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่วแสดงว่าถ้าเราไม่สามารถแยกแยะความจริงกับความไม่จริงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอันตรายกับตัวเราเองและผู้ที่เราอยู่ด้วยนี่เยอะมาก เดี๋ยวนี้สังคมไทย เจอปัญหานี้เยอะมาก และพระเจ้า ต้องการให้เราเป็นคนที่จริงใจไหม พระเจ้าทอดพระเนตรดูที่จิตใจของเราพฤติกรรมของเราอาจจะหลอกตัวเองได้อาจจะหลอกคนที่อยู่ด้วยได้แต่หลอกพระเจ้าได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นเรื่องที่องค์พระเยซูคริสต์พระองค์บอกไว้สั้นมากเลยนะครับว่าจริงก็ว่าจริงไม่จริงก็ว่าไม่ แต่ต้องพูดด้วยอะไรพูดด้วยความเข้าใจพูดด้วยใจรักเมตตาและต้องไม่แรงความจริงที่แรงน่ากลัวไหม <laughs> น่ากลัวนะครับบางทีบ้านแตกนะครับ ถ้าแรงยังไม่ได้เพราะว่าเวลาเราพูดเราเองก็เรียนรู้อยู่เสมอว่าคำพูดของเรามีน้ำหนักกับความรู้สึกของอีกฝ่ายเพียงแค่ 7% แต่ท่าทีน้ำเสียงการแสดงออกอีกทั้งหมด 93% หนักไหม หนักมากๆเลยเพราะฉะนั้นพูดเป็น ก็คือควบคุมตัวเองให้ได้ เน้นความจริงและก็อิงธรรมะที่ว่าเราจะต้องถ่อมใจพร้อมจะเป็นผู้ฟัง เวลาเราคุยกับใครมีคนฟังเราเราสบายใจไหมสบายใจนะครับผมเองผมก็ต้องควบคุมตัวเอง ที่จะพยายามไม่เป็นชาวสวนน่ะคือสวนตั้งแต่ยังไม่จบประโยคอันนั้นก็น่ากลัวนะครับเราต้องไม่ทำ